สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่ในงานออฟไลน์การแข่งขันปี สองพันยี่สิบห้า PMSL SEA Spring นะครับ ผมบอกได้เลยว่ารอบนี้ลุ้นกันสนุกแน่สำหรับทีมไทย เพราะว่ามีทีมไทยเข้ามารอบมาถึง ห้า ทีมเลย eArena Vampire เอส ที เอส เต็มแล้วก็ออจ้า บอกเลยทีมไทยมีให้เชียร์กันเยอะมาก เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูบรรยากาศเลยดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง มีmerchandise กิจกรรมของ PUBG Mobile หรือของแจกอะไรบ้างไปครับ ไปดูบรรยากาศข้างในกันเลย อ่ะและนี่ก็คือบูธกิจกรรมของทาง PUBG Mobile นะครับ ก็คือ หนึ่ง ถ่ายรูปแล้วก็แชร์แฮชแท็กของ PMSL สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้ แล้วก็มีทดลองเล่นเกม PUBG Mobile นะโหมด สอง สอง และกิจกรรมสุดท้ายคือตีปิงปองด้วยกระทะ ก็คือถ้าทำครบทั้ง สาม อย่างนี้ก็คือแลกรับของรางวัลได้เลย ก็คือมีผ้าพันคอเสื้อ แล้วก็ที่ผมเห็นนะ จะมีแบบเป็นเหมือนสติกเกอร์ด้วย กิจกรรมง่ายๆเลย ส่วนใครที่จะมานี่ก็คือมาได้เลยนะ เพราะว่าทีมไทยเยอะมากๆสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ ฝากเชียร์ทีมไทยด้วยครับ อ่ะแล้วก็ไปดูบูธอื่นๆ สปอนที่แบบว่าสนับสนุนในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ และถัดจากบูธทั้งหมดเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศการแข่งขันภายในงานไปครับทุกคน อ่ะแล้วผมก็อยู่หน้าฮอลล์การแข่งขัน PMSL ในครั้งนี้นะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในเลยเกมหนึ่งกำลังเริ่มเลยไปครับ อ่ะเมื่อกี้เราไปดูหน้าฮอลล์การแข่งขันไปแล้ว อันนี้คือผมเดินเข้ามาตรงโซนที่พักนักกีฬาโค้ชและ analyst นี่ครับ Player Holding Area เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าว่ามีบรรยากาศเป็นยังไงบ้างไปครับ ทีมแรกเลย วี พี อี เดี๋ยวผมถามเลยครับ เมืองลงลอนโดเลยใช่ไหมครับ แผนที่ลอนโดถามหมดเลย วี พี อี ลงไหน มีไหมคิดว่ายัง
คิดอยู่ครับ คิดอยู่
<laughs>
รอดูก่อนว่า อี เอ ลงไหน
โอเค
เอาประสบการณ์พี่คิวเป็นที่ตั้ง แล้วเดี๋ยวค่อยไปยึดยึดแทนอีกทีนึง
อ่า โอเค
ให้พี่คิวเลือกใหม่
เดี๋ยวโอเคครับ ไปเดี๋ยวไปดูทีมต่อไปกัน อันนี้คือผู้อยู่เบื้องหลังนะ เขาเรียกว่าโค้ชตัวน้อยว่าไงโค้ช
สวัสดีครับ
วันนี้พร้อมไหมวันนี้พร้อมไหม คิดว่าทีมความมั่นใจเป็นไง
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย ขนาดนั้นแหละแผนทำมาเป็นไงบ้างวันนี้มีงัดมือไหมครับ
ไม่ไม่มี
โอเค ผมเชื่อมือโค้ชนะ ไว้ใจได้ไหมครับโค้ช ทำอะไรอยู่ครับจ็อกเกอร์ มั่นใจใน teamfight ไหมวันนี้
วันนี้มั่นใจมั่นใจมากถ้าได้ได้ตีนะ ไม่เอาแบบว่า
อืม
move ตายอะ move แบบมุมที่มันยากๆไม่ได้ตีไง
โอเค เอาเรื่องนะอันนี้ไปเดี๋ยวไปดูออจ้าเลยโค้ชน่าจะนั่งอยู่แถวนี้แหละ เป็นไงบ้างโค้ช
ครับ
ความรู้สึกทีมตอนนี้เป็นไงบ้างคิดว่าพร้อมไหม
พร้อมมากครับ
มีงัดเมืองไหมผมขอถามก่อนเลย
อ่าไม่มีครับ
ก็คือคีนคีนเลยวันนี้
clean clean ครับ
โอเคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมทีมไทยแล้วกันที่แบบว่าเป็นม้ามืดในการแข่งขันครั้งนี้ครับผมประมาณนี้ในห้อง player เราฝากเชียร์ทีมไทยด้วยนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ผมบอกเลยหน้าใหม่เอาเรื่องเหมือนกันถูกไหมพี่ ตามนั้นครับโค้ชตัวน้อยของผมเอง เจอกันทุกคนบ๊ายบาย